มีคนอยู่เฮียนบ่เนาะนี่เนาะ โอ้ยมีคนอยู่เฮียนบ่เนาะ คุณยายเห็นหยังอยู่เนาะคุณยาย มาเบิ่งเอานำลูกหลานแน่นี่ หน่อไม้สับมาใหม่ๆมาหวานอ่อนๆโอ้ย เอานำลูกไหมนี่ ผักบัวมื้อนี้เอาไปเกลือใส่แกงกินเล่นเขียบ เอาไว้ให้เด็กน้อยกินนะยาย บักเขียบแล้วมันมีแต่ตาตีๆบ่มือเดียวก็ได้กิน คนน่ะหน่อไม้ต้มจะแซ่บหวานมากก็แล้วเบิ่ง เอาไว้จะต้มแลงนะยาย นำลูกหลานนี่มาแต่บ้านไกลพุ่น
ต้มก็บ่มีแข้วยำ แข้วเบิดแล้ว
บ่เอานำหลายบาท บ่เอาเงินนำดอก เอาข้าวพอได้ไปมาจักถ้วย บ่มีข้าวกินแลง นี่ใส่คุนี่เด้อ นี่มาแต่ร้อยเอ็ดพุ่น โอ้ย ตากฝนมาจนว่าตัวแห้งหมดแล้วนี่ ลงหน่อไม้เห็นตุน หน่อไม้ แต่ว่าหน่อไม้สับใหม่ๆมาอยู่ อันนี้ก็ลงมาใหม่ๆนี่
ร้อยเอ็ดจะมาว่าน้ำท่วม ขี่รถมาทางใด หื้อย่างขี่เรือ
ขี่รถพ่วงนี่แหล้วมา ค่าน้ำมันก็เติมเป็นร้อยพุ้นนะ เอาจักถ้วยเดียวก็พอ พอหลายนี่เอาต้มไว้ให้ลูกหลานกินนี่
โอ้ย บ่เอาดอก บ่มีแข้วยำ
บ่เอาจังได๋ เทออกเราต้องเอาเด้อนี่ บ่ได้ บ่เสียเที่ยวค่ะ โอ้ย ยายคือเป็นคนสิเนาะบาดนี้ บ่เอาก็ยังนั่งอยู่นี่แหละ พุ่นฝนแหล่มาแล้วนี่ เอาจักถ้วยเดียวพอได้มาแลงนี่ อยู่ผู้เดียว
เอาแต่บักเขียบนี่แหล้ว
เอาเบิดนั่นล่ะ บักเขียบนี่ก็เอาเบิดทุกแนวนี่ล่ะนี่ บ่ได้ ยังว่าเอาถ้วยหนึ่ง บ่เอาเงิน เงินบ่เอา เอาข้าวพอได้ไปมากินแลง
บ่ทันให้ข้าว
เฮ็ดหน่อไม้ส้มให้กินก็ได้นี่
ส่ำนี้ก็เอาล่ะ อยู่หั่นก็เหลือหลายกว่านี้แน่ สิให้หลายเจ้าของก็สิบ่ได้กินตั๊ว
เท่าใดก็เอา พอได้มาแลง ปีรุ่นสิมาใหม่ดอก
เออ ปีรุ่นก็สิเอาข้าวเปียกให้นำ
ดีเบิดค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แม่ ขอให้ร่ำรวยเด้อ
เจริญเจริญ ผู้มาหาก็ได้
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ โอ้ย ได้ข้าวกินแลงหรอกมื้อนี้ สมกูได้ล่ะ เอาข้าวคุนำเลยเด้อยาย บ่มีคุใส่
เอาโลด สิหาซื้อใหม่ดอก
เกือบกูก็คือบ่เป็นทรงแต่บ่คือตอนมาเถอะ เมียบ้านดอกขี่รถสิมาใหม่ โอ้ย ผากขวามึงเอ้ย หน่อไม้กูถุงปุ๋ยหนึ่ง ได้ข้าวบ่พอถ้วย โอ้ย ผากกินแล้วมึงเอ้ยเหีย กูบ่มาอีกหรอกเฮียนนี่ บ่คุ้มค่าน้ำมันกูจ้อย